จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอนำการคำนวณเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565 นี้นะคะ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นการคำนวณเดินล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรเดินล่างของเรานะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลัก10บนนะคะบวกหลักหน่วยบนบวกหลักร้อยครั้งที่3นะคะบวก1บวก2นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลัก10บนนะคะเลข3 3บวก7ได้10 10บวก7นะคะ17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก2นะคะได้10ได้เลข0จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก57เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะเลข7ในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก57เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10บนเลข6 6บวก1ได้7 7บวก8นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก82จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก82เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก82เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10บนเลข5 5บวก8 13 13บวก4นะคะ17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1ได้8 8บวก2นะคะได้10ได้เลข0จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก83สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ83เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้นะคะออก83 เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชม หลัก10บนนะคะเลข3 3บวก5ได้8 8บวก4นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1ได้3 3บวก2นะคะได้5จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก36สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว36เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินล่างในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่ง ของหลัก10ล่างนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้นะคะออกมาแล้ว36เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10บนนะคะเลข6 6บวก8 14 14บวก5นะคะ19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1นะคะได้10ได้เลข0 0บวก2นะคะก็ได้2จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก92สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข0และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ92เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้นะคะสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างนะคะข่าวเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเลข9ในการคำนวณเลขเด่นเลข2ในการคำนวณนะคะท่านผู้ชมเข้ามาตรงๆนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก92นะคะท่านผู้ชม92นี้คืองวดประจำวันที่17มกราคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานี้คืองวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565นะคะท่านผู้ชมจ้ะแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะเดินล่างทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลัก10บนนะคะเลข5 5บวก9 14 14บวก5นะคะ19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1นะคะได้10ได้เลข0 0บวก2นะคะก็ได้2จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรเดินล่างของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข9เลข0และเลข2นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับเลขเด่นการคำนวณเดินล่างในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข9เลข0และเลข2นะคะท่านผู้ชมจะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ